อ้ายมีนั่นมีนี่ได้บางคนก็นี่ส่งบ้านมาให้เบิ่งมีรถ
นั่นแหละ นั่นแหละ
คล้ายๆคือเอารูปไผมาส่งมานี่นะแบบ คล้ายๆคือว่าโอ้ยมาหลอกมาหยอกเฮาหั้นนะว่านี่ซะ
สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ของบาศิลัดเบิร์ดสุขุสุคน อันนี้กับบาศิลัดได้เดินมาทางเฮือนเอ้ยใหญ่เนาะทุกคนเนาะ หลังจากที่เพิ่นได้เปิดใจครั้งใหม่นี่บ่ฮู้ว่าเพิ่นเป็น
เพิ่นปิดแล้ว
จังไดเนาะทุกคนเนาะเรื่องหัวใจเพิ่นนี่เดี๋ยวเฮาก็จะโอ้จะล้มแล้วก็มาถามเบิ่งทุกคนเนาะ
สบายดี
สบายดี
สบายดีเด้
เจ้าสบายดีป้ามาลุมเอาอันนี้เนาะ
อ ตกใจบ่เห็นแบบนี้
มาลุมเอาเฮ็ดได้ไดเนี่ยมาได้ไดนี่ ป้า
มาทาบทามนี่แหละ
ถามทามบ่
ถักทามอีกแล้วเนาะโอ
แม่น
มาถามทามนี่แหล้วเนาะ
้ย
โอ้
จักสิเว้าได้ได มันนั่น เป็นจังไดเดี๋ยวนี้สภาพจิตใจ
สภาพ เอาอะไร
เป็นอะไร
เรื่องหัวใจเป็นจั่งใด
เอาต้องเป็นคนไทย
เนาะเป็นจังไดสภาพจิตใจข่อยนี่แหละเจ้ามาเบิ่งนี่นะ
โดยไปแล้ว
เป็นอะไรเนาะบัดนี้
โดย ดีขึ้นแล้วบ่
แม่น มาถามสภาพจิตใจ
คือสิ บ่มีบาดแผลแล้วเนาะ
ได้คนเข้ามาแทนแล้วบ่
บ่ได้ได้
ยังบ่
ยัง
บ่ได้คนมาแทนได้
โดย
เออโดย
แต่ก็ว่าสิพักผ่อนไว้ก่อนเนาะเจ้าว่าบ่
แม่นแล้วเนาะ พักเรื่องเปิดใจนี่บ่ไว้ก่อน
ฮะ
พักเรื่องเปิดใจนี่ไว้ก่อน
แม่น
โอ
คือสิแบบว่า
้
คือมีแต่คนทักเข้ามาก็บ่มีคนจริงใจจักคน
เป็นจั่งใดบัดนี้
บ่เห็นเป็นสิจริงใจพักเอาไว้ก่อนซะ
หรือว่าแต่ละคนบ่มีหัวใจบ่เนาะ บ่ ย้านบ่มีหัวใจอยู่นะคนที่ทักมา
เนาะ
คือเพิ่นทักเข้ามาแบบถามไถ่ธรรมดานี่บ่
โดย
เออ
มีแต่เพิ่นมีแต่ทักเข้ามาว่า เป็นจั่งใดสู้ๆเด้อหั้นนะ
ทักเข้ามาให้กำลังใจซื่อ
โดย
โดยบ่มียังบ่มี
ๆบ่มีว่าแบบฮักเด้อแพงเด้อจังซี้นะ
ยังบ่มีเลย
ยังบ่
โดยยังบ่มี
มีแต่กำลังใจเนาะ
โดย ยังบ่ทันมี
เป็นจั่งใดบัดนี้สิเปิดต่อบ่หรือว่าแนวใด
ก็ว่าสิพักผ่อนแหละเด้อ
สิพักผ่อนแนวใดปิดไปเลยบ่หรือว่าแนวใด
ฮะ
ปิดใจไปเลยบ่
แม่นสิปิดใจมีแต่ว่าน้องๆมาถามเรื่องแนวอื่นก็ได้อยู่หั้นนะ ปิดจิตใจได้มันจะพักผ่อนแล้ว
แต่ว่าเรื่องหัวใจนี่ก็ขอโจะไว้ก่อนซะเนาะ
แม่นเพราะว่ามันลมก็มันก็อยากซื่อๆอยู่บ่อยากเชื่อใจไผว่าจังซี่ซะ
ลมไปลมมาเสียเวลาซ้ำเนาะ
โดยแล้วพอดีเขาอยากเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเด้ แล้วก็คนทักเข้ามาก็มีแต่แบบ บ่มีคนจริงใจเนี่ยนะมีแต่คน หยอกๆไปซื่อๆแล้วก็แล้วหั้นนะ แบบแล้วก็เฮาก็บ่ ແບບບໍ່ຢາກເຊື່ອໃຈໃຜແຫຼະດຽວນີ້
ໂດຍ
ບາງທີເພິ່ນກໍເວົ້າວ່າມີອັນນັ້ນເດີ້ອ້າຍນະ ມີອັນນີ້ເດີ້ ແບບນີ້ຫັ້ນນະ
ອືມ
ແບບຄ້າຍໆຄືແບບກໍແມ່ນຢູ່ ເພິ່ນຢາກໃຫ້ເຮົາເຊື່ອເພິ່ນເນາະ ວ່າແນວນີ້ຊະ
ໂດຍ
อืม
โดย
ມີເงิນກໍມີ ຄືເພິ່ນວ່າຫັ້ນນະ ມີໄດ໋ວ່າ ມີທອງກໍມີຫັ້ນນະ ວ່າຊິເອົາບໍ່ຫຼື ໃດໆຫັ້ນນະ
โดย
อ
ແລ້ວ
ໂດຍ
ืมอือ
ມັນເລີຍບໍ່ຢາກເປັນຕາເຊື່ອເລີຍຫັ້ນນະ ກໍເລີຍ ວ່າຢາກພັກເອົາໄວ້ກ່ອນ ແລ້ວຢາກຢຸດແຫຼະ ມີແຕ່ ວ່າຄັນວ່າມາຫຼິ້ນມາຖາມແນວອື່ນກໍພໍໄດ້ຢູ່ ແຕ່
โดยโดย โดย
ມາຖາມເລື່ອງ ຫົວໃຈນີ້
ວ່າເລື່ອງ ຫົວໃຈນີ້ຄືມັນຢູ່ຊື່ໆຢູ່ເດ້
ຊື່ໆຢູ່ແມ່ນບໍ່
โดย
ໂດຍ ມັນລົມໄປກໍຄືບໍ່ຢາກເຊື່ອໃຈໃຜແຫຼະເດ້
ອືມ
ມີແຕ່ຢ້ານເຮົາເສຍເວລາເຮົາເຮັດວຽກເອົາຊື່ໆນະ ວ່າແນວນີ້ຊະ
ໂດຍໂດຍໂດຍ
ເນາະ
โดยโดย
ຢ່າງເຊັ່ນເຮົາເສຍສະຫຼະເວລາງານຫັ້ນເນາະມາລົມກັບເພິ່ນ
ແມ່ນ ຄືເຮົາ
ບັດ
ອັນເສຍສະຫຼະງານ ຄືລົມກັບເພິ່ນກໍຄືແບບຢາກໄດ້ເພິ່ນເນາະ ວ່າແນວນີ້ຊະ
ໂດຍ
โดย
ແຕ່ວ່າເພິ່ນທັກເຂົ້າມາກໍຄືຍັງຜູ້ໃດກໍຄືຍັງບໍ່ທັນພ້ອມຫັ້ນນະ
อืม
ອືມ
ຄ້າຍໆຄືແບບເພິ່ນກໍຍັງເພິ່ນກໍບໍ່ມັກນະ ທາງໄທກໍຕາມເບິ່ງກັນເນາະ
โดย
ຄົນໜຸ່ມໄທເພິ່ນກໍຄືຄ້າຍໆເພິ່ນກໍບໍ່ ມັກຄືກັນ
เออ โดย
ກໍເລີຍແບບວ່າສົງໄສຢູ່ໄດ້ຕາມເບິ່ງ
คือแบบว่าทางเอื้อยใหญ่นี่แบบว่าพร้อมจริงใจอะไรแบบนี้บ่
ແມ່ນ
แต่ว่าทางเพิ่นก็
ແຕ່ບັດນີ້ ເຮົາก็ ບັດນີ້ທາງເຮົາก็ມັນເປັນແບບບໍ່ຢາກເຊື່ອແຫຼະ ເດ້ ປະມານນີ້ ເດ້
อื มอือๆโดย
ມັນ ເປັນບໍ່ຢາກ ເຊື່ອ ແລ້ວກໍເລີຍແບບວ່າລົມກໍຄືຊື່ໆຢູ່ຫັ້ນເດ້
โอ้อือ
ເພິ່ນກໍຈັກເພິ່ນມີແທ້ຫຼືບໍ່ມີແທ້ຫັ້ນນະ ວ່າ ນີ້ຊະ
ສຸດ ນ້ຳມັນຊື່ໆຫັ້ນແຫຼະເນາະ
ແມ່ນ ເພິ່ນກໍເພິ່ນວ່າມີກໍຄືວ່າມີຢູ່ບໍ່ ຄືວ່າບໍ່ມີຫັ້ນນະ ແບບນີ້ຫັ້ນນະ
โดย
อืมอืม
ເຮົາລະ ບໍ່ຢາກເຊື່ອເພິ່ນແລ້ວແບບນີ້ຫັ້ນນະ
โดย
ໂດຍ
ບາງທີເພິ່ນວ່າເທົ່າໃດຄ່າດອງເຈົ້າຫາ ມາຖາມ ກັນ ໂລດບາງທີກໍເນາະ
โอ้ย <laughs>
ยอมแล้วเนาะ
ຈູ່ໂຈມທາງລັດແລ້ວເນາະພຸ້ນເນາະ
ຈູ່ໂຈມເລີຍບາງທີ ເທົ່າໃດ
โดย
ອືມ
ຄ່າດອງເຈົ້າຫາ ຂ້ອຍວ່າງແຫຼະ ວ່າງກັນແລ້ວແຫຼະ ເອົາເລີຍເດ້ຫັ້ນເດ້ ແບບຄ້າຍໆຄືເຮົາ ບໍ່ເຊື່ອເຂົາ ເຂົາ ກໍບໍ່ເຊື່ອເຮົາແບບນີ້ນະ
เออ เออๆโดย
ອືມ
ເຂົາກໍຢ້ານເສຍເງິນເດ້
โดย
<laughs> โดย
ຄືຄວາມໝາຍເຂົາກໍວ່າງແລ້ວກໍຢາກໄດ້ຄົນເນາະ ແບບນີ້ຫັ້ນນະ
ໂດຍ
ທາງເຮົາກໍບໍ່ເຊື່ອເພິ່ນຫັ້ນນະ ວ່ານີ້ຊະ ກໍເລີຍແບບວ່າ
อื ม
ຈັກແນວໃດ ຄວາມໝາຍກໍຄືເຮົາກໍບໍ່ເຊື່ອໃຜແລ້ວ ກໍເລີຍວ່າໂອ້ຍ ຢາກຢຸດໄວ້ກ່ອນໄດ້ສັກພັກໜຶ່ງຊະ
โดย
ເນາະ
ເພື່ອມັນຍັງຊິດີຂຶ້ນເນາະ
ໂດຍແບບວ່າເຮົາ ແບບຢາກເຊື່ອແດ່ໃຜແດ່ ແບບເຜື່ອຊິດີຂຶ້ນ ອັນນີ້ ນັ້ນມັນບໍ່ເປັນຕາເຊື່ອຜູ້ໃດຫັ້ນເດ້
ລອງກັນ ອືມ ອີກ ຢ່າງ
มีแต่แบบสไตล์ว่าเพิ่นเว้าซื่อๆสิบ่
ແມ່ນ ຄ້າຍໆຄື ເພິ່ນເວົ້າຊື່
แต่บ่มีหยัง
ຄືຂີ້ໂມ້ຊີ້ບໍ່
ໆ ແມ່ນ ຄ້າຍໆຄືຂີ້ໂມ້ມາຊື່ໆ
อืม
<laughs>
ເອົາຈັ່ງຊັ້ນເນາະ
ບ່າວສິລັດວ່າບໍ່ຂີ້ໂມ້ມາຊື່ໆເນາະ
ໂຍອັນນັ້ນກໍມີອ້າຍກໍມີເພາະວ່າເຮັດຫຍອກເຮັດຫົວຄືຂີ້ໂມ້ແລ້ວນັ້ນນ່ະ
ຄືຂີ້ໂມ້ເນາະ
ແມ່ນ
ແມ່ນ ແຫຼະ ນັ້ນແຫຼະ เราก็เลยคิดວ່າຄືໃສ່ເຂົາຄືຊິມາຫຍອກເຮົາ
อืม
ແລ້ວກໍຄືຊິມາ ຖາມເຮົາຊື່ໆນັ້ນນະ
ນັ້ນແຫຼະ
โดย
ກໍຄິດໄປຄິດມາກໍໂອ້ ພໍດີເຮົາລົມເສຍເວລາເນາະ ວ່າ ຊັ້ນຊະ
ແມ່ນ
อืม
ຄືຊິໄດ້ເຮົາເສຍເວລາເພິ່ນນີ້ງານເຮົາບັກຫຼາຍເນາະນີ້
ແມ່ນ ເຮົາຕ້ອງ ທຳງານເດ້ຊະ
อืม
ອືມ
ກໍເລີຍແບບວ່າຊິປິດໃຈໄວ້ກ່ອນແຫຼະແບບນີ້ຫັ້ນນະ
อืมโดย ปิดใจมาลุยกับงานต่อ
แม่นลุยกับงานต่อ
งานหลายบ่ช่วงนี้
แม่นช่วงนี้งานหลาย
นี่แม่นแล้วนี่เนาะนี่
อืม
โดย อันนี้ก็คือ
สิตัดเป็นหยังอันนี้นะ
อันนี้เป็นสิ่ง
สิ้น
แล้ว
โดยขีดให้อัน มีผู้ช่วยมาเย็บหน่อยหนึ่งมัน
โดย
จะได้มีผู้ซอยเดี๋ยวนี้เนาะ
นะบ่เพิ่นว่างเพิ่นจังมาซอยเด้อจ้ะ
อืมจ้างบ่หรือว่าแนวใด
บ่เพิ่นว่างแล้วก็เพิ่นมาซอย
โอ
โอ
้
เพิ่นว่างแล้วเพิ่นมาซอยหลาน
้อืมๆโดย
อืม
หลานก็เป็นพี่น้อง
โดย
เป็นจังไดมีคนทักเข้ามาอยู่บ่มีคนสนใจอยู่บ่คือบ่เห็นผู้ใด
มี อยู่ได้มีก็เจ้าทักมาเอาเฟซเอา LINE อยู่ได้
บ่
แต่ก็บ่ฮู้ว่า
อืม
เวลาเพิ่นลมกับเอื้อยใหญ่แล้วเพิ่นสิว่าจั่งใดเราก็บ่ฮู้นำตัวนี้นะ
เออหากบ่เห็นได้แหละ
เนาะ
อืม
บ่เห็นแบบว่าที่จริงจงจริงใจแล้วก็ทางสาวใหญ่ก็ยังบ่อยากเชื่อไผหั้นนะเว้าง่ายๆก็พักไว้ก่อนเนาะจักเดือนเนาะประมาณนี้ซะ
โดย อา
ถ้าเนาะเผื่อมีคนที่พร้อมว่าซั่นซะ
พักใจบ่
มันบ่อยากเชื่อเด้คือคล้ายๆคือยันเจ้าขี้ตั๋วบ่บ่นี่หั้นนะมาเนาะ
โดย
โดย
โดยโดย
คือว่าอ้ายมีนั่นมีนี่ได้บางคนก็นี่ส่งบ้านมาให้เบิ่งมีรถ
นั่นแหละ นั่นแหละ
คล้ายๆคือเอารูปไผมาส่งมานี่นะแบบ
อืม
เออ
คล้ายๆคือว่าโอ๊ยมาหลอกมาหยอกเฮาหั้นนะว่านี่ซะ
อืม
โดยโดย
เออ เนาะจะว่าบ่ บางคนก็โอ้นี่เด้อสวนหมสวนมันเด้อว่ะบางนี่ก็มีเด้อไร่เด้อค่ะ
นั่นแหละ เขาเว้าว่าคนบ่จริงน่ะสิเว้าหลาย คนจริงเขาสิบ่เว้าหยังเดะคนจริงนะ
บางคนก็นี่ได้ส่งบ้านมาให้เบิ่งเด้ส่งบ้านส่งรถมาเด้
โดย
เออโดยโดย
บางคนก็ส่งบัตรส่งอีหยังมาโลดเอาไปเอามาโลด ทางนี้ก็บ่อยากเชื่อหั้นเด้ความหมายก็คืออยากอยู่ซื่อๆแล้วบัดนี้หาบ่อยากเชื่อเขาเด้เนาะ อยากลมก็จัก
เจอมาแล้วแม่นบ่
จักแม่นผู้ใดอะไรแบบนี้หั้นนะ
โดย
ก็เลยว่า
โดยโดย
ฝากเอาไว้ก่อนมั้งแบบนี้ค่ะเนาะแต่ว่าบ่เนาะสาวเปียงแม่นบ่บ่าวศิลัด
โดยโดยแม่นๆเห็นดีนำเห็นดีนำ
ถ้าเพิ่นสิเฮ็ดให้เจ้าเชื่อนี่ต้องแบบใดซะต้องมาหาเจ้า
โดย
ต้องมาแบบเห็นตัวจริงกันสิ
แม่นแบบบ่ถ้าเกิดเป็นแต่เสือก็แปลว่าเดี๋ยวแบบพักไว้ก่อนแบบประมาณนี้เนาะ
อืม
แบบมื้อแบบว่าง่ายก็พักไว้ก่อน
โดย
พักไว้ก่อนแล้วก็แบบ เฮาลมกันไปก่อนแบบนี้นะคันว่าถ้ามีหั้นนะ
อืม
โดย
โดยโดย
ลมกันไปก่อนแต่ว่านี่ที่เข้ามานี่ก็คือเฮาแจกไปเนาะแจกไปเลยนะต่อก็ ที่แรกก็ จักสิเว้าจั่งใดแจกไปก็ดีบ่แจกก็ดีเนาะคนเฮาก็มันก็มีหลายแบบเว้าเนาะ
โดย
มีหลายแบบเว้า ก็เลยแบบว่าแจกไปเพิ่นว่า ก็หลายคนเข้ามาแบบแปลกๆแบบนี้เนาะ
หลายคนหลายแปลกเนาะบัดนี้
แล้วว่าคนหลายแปลกที่แจกไปเพิ่นเห็นคนเว้าเนาะเว้าว่ามักแจกแต่หลังไมค์ก็เลยแจกใบหน้าไมค์แบบนี้นะ
โดย
โดย
บัดนี้บัดคนก็เว้าไปอีกแล้วสรุปแล้วก็ทางใดก็บ่ดีทางใดก็ดีหมดคันว่าคิดง่ายๆนะ
ขึ้นคันสิดีหรือบ่ดีขึ้นอยู่กับคนที่สิเข้ามาเนาะ
โดย
ขึ้นอยู่กับความคิดคนเฮาหั้นแหละดีบ่ดี
ว่าจะเข้ามาในรูปแบบใดหั้นนะ
แจกหน้าไม้เป็นอะไรมันคนเข้ามาหลายโพด
มันแล้วก็หลายแบบนี้แหละบ่อยากเชื่อนะบางทีก็
อืม
พร้อมบ่อ้ายมีนั่นมีนี่ได้บางทีหั้นนะเพิ่นก็
อืม
จักแม่นไผแม่นยาเนาะแบบว่า
ว่าไป โดย
เพิ่นบ่ผ่านทางช่อง YouTube หั้นนะ
แล้วก็ส่งมานี่ได้อ้ายมีบ้านมีรถได้บางทีหั้นนะ
อืม โดย
บัดนี้เฮาทางนี้แล้วสิย้านเพิ่นอีกบัดนี้นะ
<laughs>
คือสาวใหญ่ก็ย้านเพิ่นเนาะย้านเพิ่น
โดย
โดย
จักเพิ่นเอารูปอยู่ไสมาส่งมาหั้นเนาะ
อืม
ไปหาบันทึกเอาในเฟซในหยังก็มีแหล้วเนาะ
โดยจักเพิ่น
อืม
โดยโดย
บ้านไผและไผสิรู้ส่งมาเนาะ
โดยบางทีเพิ่น
โดย
คือเจ้าแหล้วไปถ่ายเพิ่นพี่ๆก็ส่งมาให้ก็เห็นคือกันแหละได้คือกันแหละ
เอามา แม่น โดย
โดย
บางทีเพิ่นเอามาอ้างเพื่ออยากได้คุยกับทางเอื้อยใหญ่ก็มีเนาะ
โดยเท่านั้นแหละบางทีเราก็เลยว่า
อืม
โอ๊ยเฮาว่าเฮาพักใจซะก่อนนะแบบนี้เนาะ
โดย
พักใจซะก่อนเด้อ ก็อยากให้อยากก็อยากถ่ายอยู่ได้ถ่ายคลิปสาวเปียงสาวบ่าวศิลัดมาแล้วก็ว่าสิบอกเพิ่นว่าสิพักใจ
โดย
โดยโดย
สักพักหนึ่งก่อนเนาะ
โดย
อืม
อืมอืม
บางทีเขาว่าสาวใหญ่ก็คือว่าอกหักมาแล้วก็เลยบ่อยากเชื่อไผแล้วนะบัดนี้นะ
นี่แหละ
บัดมื้อนั้นมันเป็นแบบว่าจักเป็นหยังมันคล้ายๆคือหลงบ่จักไผสิฮู้
โดย
หลงบ่
หลงแบบเชื่อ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 อย่างเดียวเด้
อืม
คือแบบถูกเสน่ห์บ่แนวใดเนาะ
บ่ฮู้มันแบบว่า
มา
เชื่ออีหลีแบบใดก็ได้ก็ได้แบบใดก็ได้แบบนี้นะแบบนี้
อืม
โอ
มาก็บ่อ้ยากเชื่อนะ
หรืออาจจะเป็นครั้งแรกที่เราเปิดใจรับคนเข้ามาบ่หรือจั่งใด
โดยโดย
โดยนอกจากเชื่อก็คือแบบว่าเห็นเนาะว่าซั่นซะเห็นของแบบนี้นะ
อืม
มาโดยตรงแบบนี้นะเห็นแบบเห็นเนาะคือความหมายคือเจ้านั่นแหละแบบว่าบ่ได้เฮ็ดให้เชื่อแต่การกระทำมันมาแบบให้เชื่อแบบนี้นะซะแบบนี้นะเห็นการ
โดย
โดยโดย
กระทำแบบนี้ซะ มีแต่เว้าซื่อๆนี่มันบ่ได้เห็นการกระทำนี่ก็บ่อยากเชื่อเนาะ
อืม
คำเว้ามันเว้าได้เนาะ ลิ้นบ่มีกระดูกหั้นนะ
โดย
เว้าได้เบิด
โดยโดย
มัน
ความจริงก็คือการกระทำเฮ็ดให้เราเห็นดีกว่า
แม
ว่าเรานี่สิเชื่อได้บ่หรือบ่ได้เนาะ
่น ก็มีอยู่มีคนเว้าอยู่ว่า
อืม
ฮัลโหลฮะ
โดย
อือๆ
มื้อจักหน่อยก่อนมีแต่การกระทำหั้นแหละเนาะ
โดย
แล้วบัดนี้เพิ่นสิเบิ่งจากการกระทำเด้อทุกคนบัดนี้
เบิ่งจากการกระทำเด้
โดย
เพิ่นบ่เบิ่งจากคำเว้าแล้วบัดนี้
บ่เบิ่งได้
ผู้ใดคิดว่ารักแท้หรือว่าเฮ็ดได้เนาะ เฮ็ดให้เบิ่งก่อน
เฮ็ดให้การกระทำที่ลงคลิปครั้งแรกเนาะ
แม่น โดย
ถ้าผู้ใดแบบสนใจก็เขาจะติดตามแต่คลิปครั้งแรก
แม่น
แม่นบ่แหละจังมาถามบ่แม่นสิ
แม่นถูกต้อง
ตรวจสอบอยู่
มาถามมื้อวานมื้อซืนนี่แหละ แบบทักเข้ามาแล้วโอ๊ยอันใหญ่อายุอันสาวใหญ่จักปีมีลูกจักคนโอ๊ย มาเปิดใจหาหยังโอ้ยบ่ได้บอกเด้อ
เปิดใจหาหยัง
มีคนทักเข้ามาแบบนี้ก็เลยคิดว่า ขออนุญาตบล็อกก่อนเด้อแบบนี้นะบอกตรงๆ
เออ
อืม
เลยได้เพราะว่า
โดยโดยโดย
โดย
ขออนุญาตบล็อกก่อนเด้อ คนที่สนใจเขาสิบ่ถามเนาะเขาสิเข้ามาแล้วเขาสิ
โดย
โดย
ว่า จัดการให้โลดแบบนี้ซะจัดการ จัดการให้เห็นการกระทำโลดแบบนี้นะเอาแบบนี้แต่ยังหายากแบบนั้นนะคันว่าหายากก็อยู่ไปก่อนเพราะว่า
โดย นี่แหละของหายากนั่นแหละมันสิได้อยู่กับเรายาวนาน
บ่อยากเชื่อแล้ว แม่นแล้วบัดนี้เฮาก็บ่อยากเชื่อแล้วเด้ตัวง่ายๆนี่บ่อยากเชื่อแล้ว
โดยโดย
คือรอบที่แล้วน่ะง่ายเนาะ แป๊บเดียว
แม่นมันง่ายโพด แล้วก็บัดนี้ก็ เชื่ออันนั้นอดนั้นไว้ก่อนแบบนี้นะ
โดยโดยโดย
แบบบ่อยากเชื่อง่ายแล้วบัดนี้หั้นนะ
โดย
ถ้าผู้ใดแบบว่าสนใจแท้ๆก็
กะ
สิเฮ็ดให้เห็นเนาะ
โดย
โดย
เพราะว่ามีคนเว้าอยู่ คันว่าบ่ได้บอกบ่ได้อัน บ่ได้อันให้เจ้าเชื่อ แต่สิการกระทำให้เห็นแบบนี้หั้นนะ
สิพิสูจน์ให้เบิ่งว่าซั่นซะเนาะ
โดยก็สิพิสูจน์แบบนี้หั้นนะบ่ได้ให้เชื่อ
โดย
ก็สิท่าเบิ่งประมาณนี้แหละ
อันนี้ โดยโดยโดย
มันก็มีบางคนเว้าบางคนบ่เว้าก็มีบางคนตรงมาก็มีเด้
แม่น
มันหลายคนก็เลยว่าสิพักใจไว้ก่อนว่าเราบ่เชื่อหยังจักอย่างเด้ทั้ง
โดย
โดย
สองอย่างหรือสามอย่างก็บ่เชื่อหั้นนะ
โดย
โดยโดย
ตอนนี้หาระแวงไปเบิดบ่
แม่นระแวงไปเบิดผู้ใดก็เอาบ้านมาส่งมาให้เบิ่งรถมาส่งให้เบิ่งก็เอาทองส่งมาได้ทองก็
โดย
ทองก็ส่งมาได้เงินก็ส่งมาได้
โดยเห็นว่าแล้วก็เนาะ
เออ
โอ้ยเห็นเฮาเป็นตัวหยังก็บ่ฮู้บัดนี้นะเฮาคิดว่า แต่เขาคิดเฮาแนวใดเนาะบางคนก็
โดย
โดย
ส่งบ้านส่งทองส่งเงินมาให้เด้
โดย
ว่าข้อยมีได้หั้นเด้บ่ได้ให้เจ้าเห็นคือแบบแต่กี้ว่าบ่มีหั้นเด้
โดยของแท้ของปลอมติ
เงินเดือนข้อยเท่านี้ได้ก็ส่งมาให้เบิ่งอีกได้
โดย
ว่าเท่านี้เท่านี้อีกได้
โอ้
มาแบบใหม่ๆแปลกๆแต่เฮาก็ยังบ่เชื่อคือเก่าส่งมากะ
โดยส่งมา
บ่ส่งรูปซื่อๆมันเป็นรูปแบบส่งมาเป็นเงินเนี่ยจักแล้ว
มันเป็นแค่รูปภาพเนาะ เออ
ส่งบ่ส่งมาเฮอเบิ่งก่อนแบบเพิ่นดีใจเนาะ
เด้อ ก็ส่งมาเป็นเงินนี่บ่ฮู้เนาะ
คันมาเป็นผ่านตู้มานี่ให้ฮอดมือเรานี่ว่าเชื่อได้เนาะ
โดย
อันนี้เป็นรูปเป็นใบมามันเอาใส่ก็ได้รูปนี่นะ
เนาะเอาอยู่ไสก็ได้เนาะ
แม่น
คือบ่าวศิลัดส่งมานี่ก็มีกันทองเนาะแบบนี้นะ
แม่นโอ้ยบ่อึดรถก็มี
รถก็มีเนาะ
เฮือนกำลังบักใหญ่
อันเด็กเฮือนกำลังบ่ใหญ่อันนี้นะประมาณนี้นะ
คันส่งมาน่ะ เออมันหา
โดยโดย
แล้วบัดนี้เฮาก็จะเชื่อง่ายบ่แล้วมันเหมาะเซาเปียง
สบาย อืม
แต่ทีนี้ก็เลยว่าโอ๊ย พักใจไว้ดีกว่าเพราะว่าเฮาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนี่ยนะ
โดย
เฮ็ดงาน
โดย
โดยโดย
ก็หลายเนาะว่านี้ซะ
อืมอืม
แล้วก็ พักคลิปไปสู่เจ้ากัน
โดย
นี่เลยมาหาเพิ่นว่าโอ้ยไงมีแต่บ่ว่างเพราะว่ามันก็จะบ่ว่างแน่หั้นนะ
โดย
โดยโดย
เพราะว่าก็คาเวเนาะ
ก็ บ่เป็นหยังเนาะแต่เราก็เข้าใจอยู่หั้นนะ
โด ย
เออ
ถ้ามีคนแบบว่าทักโดยตรงทั้งหนุ่มนั่นหนุ่มนี่ก็มาบอกได้เด้อแบบนี้นะ
โดยโดยโดย
โดย
ถ้ามีคนอยากซอยนั่นซอยนี่ก็ใครแน่แบบนี้นะเนาะมาซอยซอยใหญ่เนี่ยใครแน่เนาะ
โดย
โดย
ว่าผู้ใดก็
อันนี้ส่งมาเฮอเบิ่งเนาะ
ผู้ใดก็เบิ่งซื่อๆบ่ได้เด้อบ่ได้ซอย รูปก็รูปเงินเป็นก้อนก็ส่งเบิ่งซื่อๆบ่ได้ซอย
รูป ใช้บ่ได้บัดนี้เนาะ จะไปใช้ไสบัดนี้
คันว่าซอยเท่าใหญ่เด้อนี่เด้อ10,000นี่เด้อทองบาทหนึ่งนี่ก็ยังเห็นแบบนี้ก็ยังพอพังอยู่ได้เนาะคันว่าซอย
อืม
มันเป็นแต่เสือบ่อันนี้มาพื้นยอกยอก
โดย
ยอกคือเพิ่นเอาส่งรูปมาให้เบิ่งเนาะ
โดยโดย โดย
มันก็เป็นแต่รูปซื่อๆ
โดย
รูปภาพก็ได้แต่เบิ่งหั้นแหละเนาะ
โดยเฮาก็นั่นแหละความหมายก็คือระแวงไปเบิดหั้นนะ
ส่งมาเฮอเฮาแยง
โดย
เฮาก็คิดว่าเพิ่นเอาอยู่ไสมาบางทีของเพิ่นแท้ก็มีบางทีก็ของเพิ่นเอามาอยู่ไสมาก็มีหั้นนะมันมีสองแบบ
โดย แท้บ่แท้ก็ต้องให้เพิ่นเฮ็ดให้เห็นเนาะ
แม่น
โดย
แท้หรือปลอม
โดย
อืม
เอ้าก็บ่มีหยังหลายก็ ขอบใจทางเอื้อยใหญ่เพิ่นเนาะ
โดย
ที่มื้อนี้ก็ได้มานั่งอบรมก็เพิ่นปาเวียกเพิ่นมาทุกคนเลย
นะ <laughs> มาลุ่มเอาอยู่กับบ่อนงานเด้นี่ก็เนาะมาลุ่มเอา
ก็คือมา
สั่งนี้เพิ่นไม่ได้เวลาเนาะ
จี้ซะเลยเนาะว่าซั่นซะเนาะ
เอามาเจียวเอาอยู่งานนี่แหล้วว่าเพิ่น
โดย
อืม
เป็นแนวใดสภาพเดี๋ยวนี้เนาะ
ก็ขอบใจคิดว่าสิเอ้อมาจี้ตอนนี้สิโดนด่าบ่วะเนี่ย
ก็มาลองเบิ่งเนาะ
โอ้ยบ่ได้ให้ง่าย
เออ
บ่ได้ให้ง่าย
โดย
อ้ายหยอกเพิ่นทางเอื้อยใหญ่ทุกคนเด้
จิตใจก็คือโอเคแล้วเนาะตอนนี้
โดยโอ้ยก็บ่ได้ให้
โดย
แต่ว่ายัง
ง่าย
ยังลังเลหรือว่ายังระแวงอยู่
แม่น
เออ
ระแวงอยู่เรื่อง
ต้องใช้เวลาโดนแม่นบ่
แม่นเรายังระแวงอยู่กับการแบบว่าผู้นั้นทักเข้ามาเนาะบางที
โดย
อืม
คือแบบเป็นเงินก็คือของเราแท้บ่หั้นนะเราก็ระแวง
โดย โดยโดย
บางทีก็เลารักแท้บ่ก็ยังระแวงอยู่ย้านบ่แม่นความจริงหั้นนะ
โดย
โดย
อืม
เพราะว่าเว้าง่ายๆก็คือแบบว่า มันแตกแล้วกำลังสิมาต่อแล้วมันก็ยังบ่ทันอันนั้นหั้นนะวันนี้ซะ
โดย
<laughs> แบบว่าให้พักไว้ก่อนให้แน่เนาะวันนี้ซะ
โดย
โดยโดย
แบบว่าจิตใจเรามันก็ ระแวงไปหมดแล้วเราต่อเลยแล้วมันอยากไปต่อบ่อยากได้แบบนี้นะ
โดย
คิดแล้วก็โอ้ยบัดนี้ก็อุกเด้ว่าแม่นบ่หั้นนะ ก็เลยแบบว่า
อืม
เฮ็ดงานดีกว่าแบบนี้หั้นนะ
โดย
โฟกัสงานก่อนเนาะ
โดยโฟกัสงานก่อนเด้อ
โดย
โดย
ปล่อยนั่นซะเด้อให้ซุ
โดย
โดย
เจ้าว่าเพิ่นพักใจก่อนช่วงนี้เนาะ
โดย
โดย
ก็มีแต่ตามนั้นหั้นแหละเนาะ
อืม
โดย
อ่า
ตัวใหญ่มาจั่งใดเราก็จัดการให้จั่งนั้น
โดยพักใจ
โดย
บ่ยาก
เบิ่งก่อนแม่นๆๆมันมีหยังใดก็จั่งว่ากันใหม่อีกเนาะเพราะว่าทางนี้ก็มันบ่อยากเชื่อใจไผหั้นนะ
โดย โดย
โดย
อืม
โอเคเนาะ
อ้าวเท่านั้นแหละ
ก็มีแต่สิขอตัวกลับก่อนเนาะบัดนี้ก็
โดย
โดย
ขอบใจที่ปะเวียกมาแล้วก็อบรมกับทีมงานเรา
จ้า
ก็มีแต่อยากให้ทางอ้ายใหญ่นี่ไปเฮ็ดเวียกต่อ
แม่น
สำหรับคลิปนี้เรากล่าวคำว่าสบายด
จ้าสบายดี
ี